สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวนะคะ การส่งงานของร้านเก็บตะวันบ้านน็อคดาวน์ วันนี้เราเอาแบบบ้านนะคะ ทรงรับลมใหญ่มาส่งกันที่อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี อันนี้ด้านหน้าของบ้านรับลมใหญ่นะคะ เนื้อที่อยู่ประมาณ 10 เมตรนะคะ เป็นภายในก็ประกอบด้วย 3 ห้องนอน 1 ห้องโถง 1 ห้องน้ำนะคะ 1 ซุ้มศาลา ระเบียงหน้าระเบียงข้างค่ะ ด้านหน้าบ้าน เดี๋ยวเรามาเดินดูรอบๆกันก่อน ความสูงของรับลมใหญ่นะคะ หลังนี้ ที่ลูกค้าซื้อมาติดตั้งที่ อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณนะคะ สูงที่1เมตร35 เซน นี่จะเป็นบันได ในส่วนของหน้าบ้านนะคะ ลูกค้ามาทำสีเองนะคะ หลังนี้ ขอบคุณ คุณเก๋และพี่กบมากนะคะ ที่ไว้ใจงานของร้านเก็บตะวันบ้านน็อคดาวน์นะคะ ลูกค้าน่ารักที่สุดเลยค่ะ นี่นะคะ ความสูง1.35เมตรนะคะ เรายึดเสาไว้ให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าก็ จะทาสีทำสีเอง ฝาด้านนอกนะคะ ก็จะเป็นฝาลายลูกขัดนะคะ อันนี้เป็นสีธรรมชาติของเนื้อไม้นะคะ นี่ค่ะ ติดหยดน้ำรอบบ้านเลยนะคะ เหลือขั้นตอนของการเก็บงาน เก็บรายละเอียด โอเค เดี๋ยวเรามาดูรอบๆกันก่อน เดี๋ยวค่อยขึ้นไปดูข้างบน รับลมใหญ่นะคะ เนื้อที่ก็ประมาณ 120 ตารางเมตรนะคะ นี่นะคะ ลูกค้ามาทำเองหมดเลยนะคะ ทำสีใส่กระจกนะคะ เดี๋ยวถ้าลูกค้าทำสีเสร็จแล้ว ลูกค้าจะส่งมาให้เรา ดู นี่นะคะด้านหลัง โอเค อันนี้จะเป็นด้านข้างนะคะ จะมีระเบียงยื่นออกมาจากตัวบ้าน รับลมใหญ่ หลังนี้นะคะ เนื้อที่ก็120 ตารางเมตร สูงเมตร35 เซน ฝนตกไปเมื่อคืนค่ะ อันนี้ด้านข้าง มันจะเป็นด้านหน้าก็จะเป็นซุ้มศาลา โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกัน อันนี้ในส่วนของมุกหน้าบ้านนะคะ
เอาหมู ตัดไปนี่ไปนี่อันนี้ตัดตรงมานี่เลยนะ
เราเดินขึ้นหน้าบ้านนะคะ จะมีบันไดสเต็ปแรกนะคะ บันไดอยู่ที่3ขั้น อย่างที่บอกไปเบื้องต้นแล้วนะคะ ว่าบ้านหลังนี้สูงอยู่ที่1เมตร35 เซนนะคะ บันไดก็จะเป็น2สเต็ป อันนี้บันได3ขั้นนะคะ แล้วก็วนขวามือ จะเป็นบันไดอีก3ขั้นนะคะ ขึ้นบันไดมาเราก็เจอระเบียงหน้าบ้านนะคะ นี่นะคะ พื้นไม้ระเบียงหน้าบ้านนะคะ จะเป็นไม้มะค่าทั้งหมดเลยนะคะ นี่ อันนี้จะเป็นม้านั่งนะคะ ส่วนฝ้าด้านบนนะคะ จะเป็นฝ้า เล่นระดับนะคะ2ระดับ นี่นะคะ ความพิเศษของรับลมใหญ่นะคะ เอกลักษณ์เขาคือฝ้านะคะ ฝ้าเขา จะมีลูกเล่น นะคะ งานของอันนี้คืองานฝ้านะคะ
ไหนเนี่ย
เราจะเดินสายไฟไว้ให้ทุกหลัง เดินท่อน้ำยากันปลวกไว้ให้ เหมือนทุกหลังนะคะ อันนี้จะเป็นตัวโถง ขนาดความกว้างของโถงนะคะ
ไหนอะดูดิ
กว้างที่3เมตร ยาวไป4เมตร อันนี้พื้น ของห้อง พื้นของห้องโถงนะคะ ก็จะเป็นไม้มะค่า ยาวตลอดเลยนะคะ อันนี้เราก็ขัดไว้ให้ลูกค้าละ1เที่ยว รอลูกค้ามาเก็บรายละเอียดแล้วก็ทำสีเอง อันนี้จะเป็นฝ้านะคะ ฝ้าก็จะเป็นฝ้าแบบเดียวกับมุก ระเบียงหน้าเมื่อสักครู่นี้ จะเป็น2สเต็ป นี่นะคะ สายไฟเดินลอยไว้ให้เรียบร้อย ประตูคู่หน้านี้จะเป็นบานสไลด์นะคะ
วิหน่อยตั้งบันไดไม่ไผ่หน่อย
เดี๋ยวดูประตูกัน
เอาหลายเยอะน้ำไปไหนดิ
นี่ค่ะ ประตูคู่หน้านะคะ ลูกค้าอย่างที่บอกไปลูกค้าทำสีเอง ใส่กระจกเองนะคะ ประตูคู่หน้าไม้ก็จะเป็นบานไม้สักนะคะ เป็นไม้เก่า ไม้ที่เราทำนะคะ จะเป็นไม้เก่าทั้งหมด จะไม่มีไม้ใหม่ปนสักชิ้นเดียว ไม่ว่าจะเป็นพื้นฝาฝ้า ประตูหน้าต่างก็จะเป็นไม้เก่าทั้งหมดนะคะ ไม้พวกนี้ก็คือว่าจะไม่หดไม่งอแล้วค่ะ นี่นะคะ บานไม้สัก โอเค ถัดจากห้องโถงมานะคะ เรามาดูห้องนอนใหญ่นะคะ นี่นะคะ ห้องนอนใหญ่ขนาดความกว้างนะคะ อันนี้จะเป็นบานหน้าต่างยาว ขนาดความกว้างอยู่ที่3 คูณ 6เมตร ฝ้าภายในห้องนอน จะเป็นฝ้าหลุมนะคะ ถ้าลูกค้าไม่ชอบแบบฝ้าลูกค้าสามารถเปลี่ยนได้นะคะ แบบฝ้าจะมีหลายแบบให้เลือก อันนี้นอนใหญ่3 คูณ 6เมตรนะคะ ถัดจากนอนใหญ่มาก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำเราจะปูแผ่นพื้นซีเมนต์บอร์ด เอาไว้ให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพื้น ข้างฝา แล้วก็มีบานกระทุ้งให้2ช่อง นี่นะคะ ฝ้าก็จะเป็นฝ้าเรียบๆ อันนี้ลูกค้าต้องมาปูกระเบื้องเองนะคะ สุขภัณฑ์ลูกค้าทำเองนะคะ เป็นบานสไลด์นะคะของห้องน้ำ เดี๋ยวเรามาดู ห้องนอน อีกห้องนอนหนึ่งจะเป็นห้องนอนเล็กนะคะ ถัดจากนอนใหญ่มาก็จะเจอห้องนอนอีกห้องนอนหนึ่ง ห้องนอนห้องนี้นะคะขนาดความกว้าง3 คูณ 3.5 เมตรนะคะ ฝ้าก็จะเป็นฝ้าเรียบๆนี่ค่ะฝ้าเรียบๆ พื้นของห้องนอน ที่2เนี่ยจะเป็นไม้เนื้อแข็งทั่วไปนะคะ โอเค แล้วก็จะไปเจอนอน3นอน3ขนาดความกว้างนะคะอยู่ที่3 คูณ 2.5 ค่ะ ฝ้าก็จะเป็นฝ้าเรียบๆเช่นเดียวกัน กับนอน2นี่นะคะ เดี๋ยวเราเดินจากระเบียงกลางบ้านตรงนี้เพื่อที่จะไปหาซุ้มศาลานะคะ อันนี้จะเป็นระเบียงข้างนะคะ นี่ หน้าต่างของห้องนอนใหญ่นะคะที่เรียกรับลมใหญ่นะคะคือหน้าต่างยาวสามารถเปิดได้กว้างแล้วก็ลมจะผ่านเข้า บ้านทรงนี้ได้ดี เป็นที่มาของชื่อรับลมใหญ่ค่ะ เดี๋ยวเราเดินมาจากระเบียงด้านข้างนะคะไปหาซุ้มศาลา อันนี้ตัวซุ้มศาลานะคะ ในงานของซุ้มศาลานะคะเราจะมีโต๊ะกลางซุ้มให้1ตัว มีมานั่ง ให้3ด้านนะคะ อันนี้ มานั่งนะคะ3ด้าน ฝ้านะคะฝ้าหลุมของซุ้มศาลาก็จะเป็นฝ้าหลุม แบบเดียวกับห้องนอนแล้วก็ตัวห้องโถงแล้วก็ระเบียงหน้านะคะ ชุดนี้จะเป็นชุดฝ้าแบบเดียวกันหมด นี่นะคะ พื้นก็จะเป็นไม้มะค่านะคะ รับลมใหญ่นะคะตัวนี้พื้นก็จะเป็นไม้มะค่าเกือบทั้งหมดนะคะจะมี2ห้องนอนที่เป็นด้านหลังจะเป็นไม้เนื้อแข็งไม้เต็งนะคะ ส่วนนอกนั้นพื้นก็จะเป็นไม้มะค่าประดู่ไม้แดงทั้งหมด ฝ้าฝาจะเป็นไม้เบญจพรรณนะคะ ขอบคุณนะคะพี่เก๋พี่กบนะคะ จากบริษัท P&P List นะคะที่สั่งทำบ้านน็อคดาวน์กับร้านเก็บตะวันบ้านน็อคดาวน์นะคะขอบพระคุณมากจากใจเลยค่ะแล้วก็ ขอบคุณการดูแลนะคะที่เรามาติดตั้งที่นี่นะคะใช้ระยะเวลาในการติดตั้งประมาณ3วันนะคะ ค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ แบบบ้านของร้านเก็บตะวันบ้านน็อคดาวน์นะคะ มาดูบ้านตัวอย่างกันที่นครสวรรค์นะคะ ร้านของเราถ้ามาจากกรุงเทพมหานคร อยู่หลักกิโลเมตรที่ 7 นะคะ ถนนสายเอเชีย ก่อนถึงตัวเมืองนครสวรรค์ 7 กิโล ร้านของเราจะอยู่ทางขวามือนะคะ ถ้ามาจากกรุงเทพ สังเกตง่ายๆ คือติดกับปั๊มปตท.เขาเขียว ราคามีเริ่มต้นตั้งแต่ 350,000 นะคะ มีหลายราคา หลังเล็กสุดของเราก็มี 1 นอน 1 น้ำ ราคาเริ่มต้นที่ 350,000 สเปคไม้ก็จะเป็นไม้เนื้อแข็ง ขอบพระคุณนะคะที่ดูจนจบคลิปนะคะ อย่าลืมกดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะคะ กดถูกใจให้ด้วยนะคะ ถ้าสนใจยังไงก็ inbox มานะคะ ไม่ว่าในทางเพจ Facebook แล้วก็ inbox ใน YouTube ก็ได้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ ยังไงช่วงนี้หน้าฝนนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วย ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ